มังยังสุขิตาโหมา ขอให้พวกเรา จงเป็นผู้ถึงสุข นิทุขาโหมา เป็นผู้ไม่มีทุกข์อโรคาโหมา จงเป็นผู้ไม่มีโรค อัพยาโหมา จงเป็นผู้ไม่มีความกลัว อนันตรายาโหมา จงเป็นผู้ไม่มีอันตราย นิรันตรายาโหมา จงเป็นผู้ปราศจากอันตราย อนุปัตถวาโหมา จงเป็นผู้ไม่มีอุปสรรค เนโรนุโรปัตถวาโหมา จงเป็นผู้ปราศจากอุปสรรคอเวราโหมา จงเป็นผู้ไม่มีเวร อภยาปัตตาโหมา จงเป็นผู้ไม่เบียดเบียน อาภีคาโหมา จงเป็นผู้ไม่มีความลำบาก สุขีอัตตานัง ปริหารามะ จงรักษาตนให้เป็นสุขเถิด สัพพะทุกขา สมุทยาปมุญจามะ จงพ้นจากเหตุแห่งทุกข์ทั้งปวง อติลาภา สัมปติโต มาวิชาตามะ จงอย่าได้พราก จากสมบัติ ที่ตนได้แล้ว ปริกรรมมัจจกาโหมะ เป็นผู้มีบริกรรม เป็นของของตน ปริกรรมมัทายาทา เป็นผู้มีบริกรรม เป็นทายาท ปริกรรม ปริกรรมโยนี เป็นที่เป็นผู้มีบริกรรม เป็นแดนเกิด ปริกรรมพันโท เป็นผู้มีบริกรรม เป็นเผ่าพันธุ์ ปริกรรมมา ปฏิสรณา เป็นผู้มีบริกรรม เป็นที่พึ่งอาศัย ปฏิ ปริกรรมมา ปฏิสรณังครา เป็นผู้กระทำ ความรู้สึกเฉพาะ บริกรรม อย่างปริกรรมัง จรามา กำลังประพฤติ บริกรรมอันใดไว้ อตีตังวา เป็นอดีตก็ตาม ปัจจุบันนังวา เป็นปัจจุบันก็ตาม อนาคตังวา เป็นอนาคตก็ตาม กุศลังวา เป็นกุศลก็ตาม อกุศลังวา เป็นอกุศลก็ตาม อัพยากตังวา เป็นกลางกลางก็ตาม อนาคยากตังวา ไม่เป็นกลางก็ตาม กัลยาณังวา ดีก็ตาม อกัลยาณังวา ไม่ดีก็ตาม ปาปังวา ชั่วก็ตามอปาปังวา ไม่ชั่วก็ตาม สันตปาปังวา ชั่วสงบแล้วก็ตาม อาสันตปาปังวา ชั่วไม่สงบก็ตาม อาชาตังวา ภายในก็ตาม อนัตตังวา ไม่ใช่ภายในก็ตาม อาชาติกังวา ประกอบภายในก็ตาม อนัต อนัตติกังวา ไม่ประกอบภายในก็ตาม พระเมธาวา ภายนอกก็ตาม อภนิทาวา ไม่ใช่ภายนอกก็ตาม ภาหิรังวา นอกก็ตาม อาภาหิรังวา ไม่นอกก็ตาม โอลาริกังวา หยาบก็ตาม อโนลาริกังวา ไม่หยาบก็ตาม สุขุมังวา ละเอียดก็ตาม อสุขุมังวา ไม่ละเอียดก็ตาม เมนังวา เลวก็ตาม อนีนังวา ไม่เลวก็ตามปณีตังวา ละเอียดก็ประณีตก็ตามอปณีตังวา ไม่ประณีตก็ตาม มัชฌิมังวา ท่ามกลางก็ตามอมัชฌิมังวา ไม่ท่ามกลางก็ตาม อุตตมังวา สูงสุดก็ตาม อนุตตมังวา ไม่สูงสุดก็ตาม ปัทมังวา ที่หนึ่งก็ตาม อาทิกังวา เริ่มต้นก็ตาม ปริโยสานังวา ที่สุดก็ตาม ตัสสะ ปริกัมมัสสะ ทายาทาภวานาติ จะต้องเป็นผู้ ได้รับผล ของบริกรรมนั้นๆสืบไป สัพเพโพธิสัตตา โพธิสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ที่เกิดเป็นชลาพุทธะ ที่เกิดเป็นอันทชา ที่เกิดเป็นสังเสทชา ที่เกิดเป็นโอปปาติกา ที่เกิดที่เกิดเป็นพระพา สยกาอเวอเวรา จงเป็นผู้ไม่มีเวรอภยาปัชชา จงเป็นผู้ไม่เบียดเบียน อานิคา จงเป็นผู้ไม่มีความลำบาก สุขีอัตตานัง ปริหารามะ จงรักษาตนของตน ให้เป็นสุขเถิด อีทังเม ยาตินังโหตุ สุขิตาโหตุ ยาตโย ขอเดชะตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงพ่อแม่ ปู่ย่าตายาย ครูอุปัชฌาย์และอาจารย์ พระลูกหลาน เหลนโหลน ญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมปฏิบัติธรรมด้วยกันทั้งหลาย ขอให้มีส่วนได้ ในกุศล ผลของการ ทางกายธรรม วาจาธรรม วจีธรรม วาทธรรม โอวาทธรรม มโนธรรม เจตธรรมเจตสิกธรรม จิตธรรม จัตธรรมนายเวรและเทวัน พรหมัน ขอให้ท่าน ได้กุศล ผลนี้เถิด สุขีติตายุปาปเมปิเวสนาติริสนิจังวุธาปจายิโนจตาโรพระมหาพรหมริยธรรมาพันเตพระมหาเมตตาพระมหากรุณาพระมหามุทิตาพระมหาสุเบกขาติ